ชาวต่างชาติหลายคนเขามองว่าปลาเค็มของไทยเนี่ยถือว่าเป็นอาวุธชีวภาพเลยนะ บางคนเขายังไม่เคยลองกินมาก่อน แต่ว่าได้ยินชื่อแล้วมันน่ากิน เหมือนญาติผมคนหนึ่งเนี่ยเขาก็มีสามีอยู่ที่เดนมาร์ก แล้วทีนี้เขาก็เอาปลาเค็มเนี่ยไปทอด พอทอดปุ๊บโอ้โห คนที่เป็นเพื่อนบ้านชาวต่างประเทศนะเขาออกมาจากบ้านกันเต็มเลย แล้วก็มามุงดูว่ามันกลิ่นอะไร ก็สงสัยมาดูว่าบ้านนี้เขาทำอะไรกันทำไมกลิ่นมันน่ากลัวแท้แบบนี้ ทีนี้ชาวต่างชาติที่เขาเคยสั่งปลาเค็มจากไทยไปต่างประเทศน่ะมีไม่ใช่น้อยเลยนะแบบจริงๆเลย อย่างเช่นคนญี่ปุ่น ก็เคยมีบล็อกเกอร์ชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งครับเขาก็โพสต์ว่าเคยกินปลาอินทรีเค็มทอดกับข้าวต้มตอนที่มาเที่ยวที่ภูเก็ตแล้วเกิดติดใจขึ้นมา ทีนี้พอกลับไปถึงบ้านเขานะเขาก็สั่งแบบว่า pre-order เลย pre-order ก็ประมาณว่าสินค้าที่ต้องสั่งล่วงหน้าอาจจะยังไม่มีของในร้านคือเขาอยากได้ เขาก็สั่งผ่านร้านของคนไทยในญี่ปุ่นที่เขานำเข้าเฉพาะสินค้าไทย ทีนี้พอได้ของมาปุ๊บกล่องก็ส่งมาพร้อมกับคำเตือนบอกว่าอย่าเปิดตอนกลางคืนในคอนโดเพราะว่ากลิ่นมันจะทะลุกำแพงจริง อันที่จริงแล้วไม่ว่าจะกลางวันกลางคืนมันก็พอๆกันนี่แหละเขาบอกว่ากลิ่นมันจะคล้ายๆรองเท้าเปียกฝนแต่ว่ากินกับข้าวแล้วเนี่ยผมยอมเลยว่ามันอร่อยมาก แล้วก็มีชาวอเมริกันที่เขาอยู่ในนิวยอร์กนะเขาก็โพสต์ใน Reddit เขาบอกว่ามีฝรั่งจากชาวนิวยอร์กแชร์ว่าปลาเค็มแบบอบสุญญากาศก็สั่งมาจากเว็บคนไทยที่เขาอยู่ใน แอล เอ ทีนี้ก็ส่งต่อข้ามรัฐมาให้เขาเลยตัวเขาบอกว่าเคยกินตอนที่แฟนคนไทยนะพาไปบ้านแม่ แม่ยายที่เป็นคนไทยเขาก็ทอดให้กินเขาบอกว่าคือกลิ่นความทรงจำเหมือนตอนคุณยายทำเบคอนในบ้านแต่แทนที่มันจะหอมนะกลายเป็นว่ากลิ่นมันเหม็นติดบ้านไปสามวัน ไม่ต้องต่างประเทศหรอกเอาแค่แถวๆบ้านเราเนี่ยพอมีใครทอดปลาเค็มเราก็จะลุกขึ้นมาแล้วเฮ้ยบ้านไหนทำ คือเวลาได้กลิ่นสองปื๊ดแรกนี่มันจะเหม็นนะแต่ทีนี้พอรู้ว่าเขาทอดอะไรแล้วอ๋อเป็นกลิ่นปลาเค็มทีนี้น้ำลายไหล คนต่อมาที่เขาอยู่ในอังกฤษเขาก็เป็นบล็อกเขาเขียนบล็อกบอกว่า เคยซื้อปลาอินทรีเค็มจากเมืองไทยซ่อนไว้ในกระเป๋าโหลดใต้เครื่องอย่างดีเลยทีนี้พอกลับบ้านรีบทอดอยากลองกินผลก็คือ แฟนผมขอเลิกเพราะว่าบ้านเหม็นไปสองอาทิตย์ เหมือนกับว่าแฟนไม่พอใจมากที่จะเอาอะไรมาทอดเนี่ยไม่ปรึกษากันก่อนเลยอันนี้ไม่รู้ว่าเขาเล่นมุกหรือว่าเป็นเรื่องจริงของเขา อันนั้นก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆของบล็อกต่างๆครับทีนี้ก็มีอีกคนหนึ่งเขาเป็นชาวอเมริกันเขาบอกว่าเขาหลงใหลในอาหารเอเชียมากโดยเฉพาะอาหารไทย เขาย้ายมาอยู่กรุงเทพได้ประมาณห้าเดือนแล้วก็กินข้าวมันไก่กินก๋วยเตี๋ยวต้มยำต้มข่าไก่เขาบอกว่ากินทุกวันก็ไม่เบื่อเลยแต่ทีนี้วันหนึ่งเพื่อนคนไทยบอกว่าอยากเข้าใจประเทศไทยจริงๆใช่ไหมต้องลองกินอะไรที่มันแปลกๆบ้างก็คือปลาเค็ม คนนี้เขาก็เลยบอกว่าเออปลาเค็มก็คือปลาใส่เกลืออบแห้งใช่ไหมที่เคยได้ยินมา จะไปยากอะไรก็สั่งมากินเลย จากนั้นเขาก็นำมาเสิร์ฟที่โต๊ะพร้อมกับข้าวต้ม ทีนี้พอฝาเปิดออกมานะ กลิ่นมันพุ่งมาทั้งโต๊ะ ผมยังไม่ได้เอาช้อนตักนะ แค่กลิ่นก็เหมือนโดนหมัดตรงกลางจมูกแล้ว ผมถามเพื่อนว่านี่มันเน่าหรือยังมันเป็นแนวปลาร้าหรือเปล่า เพื่อนก็หัวเราะแล้วบอกว่ายังนี่มันยังสดอยู่เลยยังดีอยู่เลย ผมก็กัดเข้าไปคำแรก โอ้โห มันเค็ม เค็มแบบที่ลิ้นเหมือนโดนทำโทษ แต่ว่าแปลกมากเลย มันไม่ได้แย่ซะทีเดียวนะ ผมกินต่อพร้อมกับข้าวต้มร้อนๆ มันมีรสชาติบางอย่างที่ผมไม่เคยเจอมาก่อน มันดิบ มันบ้านๆ แต่มันก็อร่อยในแบบของมัน ทีนี้ตอนนั้นก็เริ่มกินเป็นแล้ว หลังจากนั้นผมก็ถามเพื่อนคนไทยว่า ชอบกินของแบบนี้กันจริงๆหรอ เขาบอกว่าตอนเด็กๆนะคุณยายก็ทอดปลาเค็มให้กินกับข้าวร้อนๆเป็นอาหารเช้าตลอดนั่นแหละ และกลิ่นนั้นก็ทำให้เขาคิดถึงบ้าน ผมเพิ่งจะเข้าใจว่าอาหารไทยนี่นอกจากเรื่องรสชาติแล้วยังมีความทรงจำผสมด้วย แล้วเขาก็บอกว่าแต่วันนี้ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นรักปลาเค็มนะ แต่ก็รู้สึกว่ากลิ่นมันยังติดจมูกผมอยู่เลยจนถึงตอนนี้ แต่ถ้าอยากให้อยู่นานกว่านี้ต้องทอดในบ้านนะ แล้วก็เปิดตู้เสื้อผ้าเอาไว้ด้วย ทีนี้พอเดินไปทำงานทุกคนก็จะมองที่เท้าเราก่อนดูว่าเรานะถอดรองเท้าอยู่หรือเปล่า คนต่อมาเขาเป็นชาวอเมริกาอยู่ที่ซีแอตเทิล เขาบอกว่าเคยอยู่ไทยมาสองปี เคยกินอยู่นะข้าวต้มปลาเค็มนะตอนที่อยู่ที่ประเทศไทย แล้วก็เคยคิดด้วยว่าไอ้กลิ่นแรงๆแบบนี้มันไม่น่าจะกินได้เลย แต่พอได้ลองกินตอนนั้นก็รู้สึกว่ามันติดใจ บางทีก็กินกับข้าวต้ม บางทีก็กินกับข้าวสวย ทีนี้พอกลับมาบ้านที่อเมริกา ผมลองหาซื้อปลาเค็มในร้านเอเชียทั่วไป ก็คืออยากจะให้คนในบ้านในครอบครัวลองกินบ้าง ก็ไม่รู้นึกสนุกอะไร แต่ปรากฏว่าไม่มีขาย มีแต่พวกปลาแห้งเวียดนามหรือจีนที่ไม่ใช่รสชาติแบบของคนไทย ผมก็เลยตัดสินใจสั่งจากเว็บของคนไทยใน แอล เอ เนี่ยแหละ ซึ่งเขาน่ะมีการรับ pre-order อาหารแช่แข็งจากกรุงเทพ โดยเฉพาะปลาเค็มอินทรีย์แบบสุญญากาศ ทีนี้ของก็มาถึงผมเลยในสภาพที่เย็นจัดมาก แต่ว่าตอนที่เปิดถุงออกมากลิ่นมันก็ออกมาบางๆแล้ว ภรรยาผมซึ่งเป็นคนอเมริกันเหมือนกัน เขาทำหน้าเหมือนผมนะเพิ่งจะสั่งรองเท้าเปียกมาเก็บไว้ในครัว แต่ผมก็ไม่สนใจ ผมก็ทอดมาด้วยกระทะเชฟรอน เปิดพัดลมดูดควันแบบว่าแรงสุดเลย เปิดหน้าต่าง แต่มันไม่ช่วยอะไร กลิ่นมันยังอยู่ในม่านโซฟาแล้วก็เสื้อผ้าไปอีกทั้งวัน แต่ว่าพอเอามากินกับข้าวต้มร้อนๆเนี่ย ผมน้ำตาจะไหลเลยคิดถึงประเทศไทย รสชาติมันใช่เลย นี่คือความเค็มแบบไทยๆที่ไม่เหมือนปลาเค็มจีน ไม่เหมือนปลาเค็มเวียดนาม มันจะมีความมันๆกว่าที่เฉพาะตัว ถึงแม้ว่าผมจะโดนภรรยาบ่นทั้งบ้านนะนะ แต่ผมก็บอกไปว่า นี่มันคือกลิ่นของความทรงจำของฉัน ฉันยอมให้มันอยู่ได้อีกสักวันสองวัน หลังจากนั้นผมต้องสัญญากับภรรยาว่าเราจะไม่ทอดในบ้านอีก แต่ก็ยังสั่งต่ออีกนะ เอาไปทอดที่โรงรถแทน คนต่อมาเป็นชาวออสเตรเลีย เขาบอกว่าอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ในเมลเบิร์น มีเพื่อนบ้านคนไทยคนหนึ่งก็อยู่ห้องข้างๆนะ เขาเป็นคุณแม่ลูกสอง นิสัยดีมากๆเลย แล้วก็ชอบทำอาหารบางทีก็เอามาแบ่งฉันเสมอ ทีนี้วันหนึ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเมื่อฉันกลับมาบ้านตอนเย็น เปิดประตูแล้วจู่ๆก็เหมือนเดินเข้าไปในถ้ำอะไรสักอย่างที่มันเต็มไปด้วยกลิ่นแปลกประหลาด มันแรงมาก ฉันนึกว่าท่อแตกหรือว่ามีคนเผาขยะซะอีก กลิ่นนั้นมันก็ยังติดอยู่ในโถงติดเสื้อติดผม ตอนแรกนะฉันหงุดหงิดมากเลย โทรแจ้งคนดูแลอาคารด้วยซ้ำนะไม่รู้ว่ามันเป็นกลิ่นอะไร ทีนี้ก็ได้ยินเสียงเพื่อนบ้านเคาะประตู เธอก็มายื่นจานในมือบอกว่าขอโทษนะกลิ่นมันอาจจะแรงหน่อย แต่ลองกินดูไหม ฉันก็รับไว้ด้วยความสงสัย มีข้าวต้มร้อนๆมาด้วย ให้กินอะไรบางอย่างที่ทอดจนแห้งกรอบ เขาบอกว่าปลาอินทรีเค็ม นี่คือเมนูบ้านๆของไทย ในตอนนั้นฉันหวาดกลัวสิ่งที่อยู่ในจานมาก แต่ฉันก็ยังลองนะ พอได้ลองฉันเข้าใจทันทีเลยว่าทำไมคนถึงยอมทนกลิ่นนี้ได้ มันอร่อยมาก มันเค็มแบบลึกๆ มันไม่ได้เหมือนใส่เกลือโง่ๆแบบที่เคยกินมา มันมีมิติ มีความหอมของกลิ่นควันแบบแปลกๆที่ไม่เคยเจอ อาจจะเป็นกลิ่นนี้แหละที่เข้ามาในบ้านฉัน จากวันนั้นฉันก็เปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับกลิ่นของอาหารเลย บางทีมันไม่ต้องกลิ่นหอมมากหรอก ทุกวันนี้ถ้าเกิดว่าฉันได้กลิ่นเหมือนรองเท้าเปียกฝนอ่ะ ฉันจะมารีบต่อแถวหน้าห้องเธอก่อนใครเลย เหมือนเธออยากจะบอกว่านี่คือปลาเค็มทะลุมิติ ทีนี้สำหรับชาวต่างชาติที่ดูคลิปนี้อยู่นะ หรือว่าเป็นคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ย สามารถสั่งได้ตามร้านนี้เลยครับ เขายังขายอยู่ปลาเค็ม อันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ของร้านของคนไทย ก็จะมีร้าน Thai Food Online ยู เค เขาก็จะขายของสดของแห้งจากไทยรวมไปถึงปลาเค็มแช่แข็งด้วย อีกร้านก็คือตลาดไทย แอล เอ อันนี้เป็นชื่อแบบภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะ ก็จะมี Facebook Page รับ Pre-order พวกปลาอินทรีเค็ม แล้วก็อีกร้านหนึ่งที่รู้มาก็จะเป็นสยามไทยมาร์เก็ตออสเตรเลีย หรือไม่งั้นถ้าสามารถแบบว่าเข้าพวกแอป Shopee อะไรนี้ได้ก็สามารถสั่งในนั้นได้ครับ แต่ว่าสั่งแบบที่เขามาสดๆเลยอาจจะดีกว่า ก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ